สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ สีสันลวดลายสดใสขนาดนี้มี ตัวอักษรชื่อน้องขนาดนี้นะครับ ก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจาก แคปออมปุญญวีจึงเจริญสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 ที่ตอนนี้ไปดำรง ตำแหน่งกัปตันของวง CGM48 ไปเป็นที่เรียบร้อยได้สักพักนานๆ หลายๆ ปีแล้วด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยชื่นชมในตัวของแคปออมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของรูปร่างหน้าตาน้องสวยน่ารักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมชื่นชมน้องมากกว่านั้นเลยก็คือเรื่องของ ความเป็นผู้นำความรับผิดชอบ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือออมต้องบอกว่าออมเป็นไอดอลที่ สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับ เป็น คนที่โอ้โหหาที่ติไม่ได้เลยอ่ะแบบสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ มาวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องราวของแคปออม ที่เกี่ยวข้องกับงาน General Election หลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับว่า ออมต้องเจอกับอะไรบ้างหรืออะไรยังไง แล้วออมผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไร แล้วออมทำอย่างไรต่อไป กับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนะครับ มาเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ งาน General Election ครั้งแรกเนี่ย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่ารุ่น 2 ตอนนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วมันก็มีประกาศงาน General Election ทันทีเลย นะครับสืบเข้ามาไม่กี่เดือนน่ะงาน General Election มาแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นรุ่น 2 ก็ยังไม่ได้แบบโอกาสสร้างฐานแฟนคลับอะไรสักเท่าไหร่ ก็ทำให้ งาน General Election ครั้งแรกเนี่ยแคปออมไม่มีรายชื่อ ติดอยู่ในงานในวันนั้นนะครับ ถามว่า แคปออมรู้สึกเสียใจไหมผมว่าต้องมีบ้างแหละ ต้องมีบ้างแหละ เพราะว่าแคปออมเขาเป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงานทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่ ก็ต้องบอกว่าแคปออมเก็บอาการเก็บทรงได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ตัวของน้องเองก็ ต้องบอกว่าเขามีวุฒิภาวะมี ความโตในระดับหนึ่งที่รู้ว่าเราควรจะ ทำตัวอย่างไรกับสถานการณ์ใดๆนะครับ ไม่ค่อยเห็นออมออกมาบ่นเรื่องของการที่ ไม่ติดในงาน General Election ในครั้งนั้นนะ ไม่เคยเห็น แล้วก็น้องก็ยังคงมุ่งมั่นต่อไปนะครับ น้องเข้าใจแหละว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ การสร้างฐานแฟนคลับมันยังไม่ได้สร้างมาเยอะไว้มากตอนนั้นนะครับ แล้วก็ งาน General Election ก็เป็นเรื่องของเงิน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับน้องก็ทราบตรงนั้นดี นะครับแต่ สิ่งที่เห็นก็คือถึงแม้ว่าน้องจะไม่ติดในงาน General Election น้องก็ยังคงมุ่งมั่น ที่จะทำงานต่อไปแล้วก็ พยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ สูงขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปให้ได้นะครับแล้วก็โอกาสมันก็มาเพราะว่าหลังจากนั้น ไม่นานนักนะครับออมก็ได้รับการติดต่อจาก Official จากผู้ใหญ่ในวง ให้ ไปรับหน้าที่การเป็นกัปตันวง CGM48 นะครับก็ถือว่า เป็นการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานนะถ้าคิดในมุมของ พนักงานบริษัทคนหนึ่งนะครับก็ ออมก็ได้รับโอกาสนี้นะครับอ่ะมาต่อกันที่ งาน General Election ครั้งที่2นะครับที่ตอนนั้นออมอยู่ในฐานะ กัปตันวง CGM48 แล้วนะครับและออมก็ลงสมัคร อีกเช่นเคยนะครับซึ่ง ผลของการ ของงานเนี้ย ประกาศออกมาก็คือออมได้อยู่ใน กลุ่ม Undergirls นะครับได้อยู่ในเพลง Hashire Penguin ที่คุณไข่เป็น center นะครับซึ่ง อันเนี้ยต้องบอกว่าถึงแม้น้องจะไม่ได้ก้าวไปถึงตำแหน่ง center สื่อก็ตาม แต่ว่าการได้อยู่ในตำแหน่ง Undergirls เนี่ย มันก็ทำให้แคปออมมีความสุขเพราะว่า น้องได้กลับมาทำงานร่วมกับ member ฝั่ง BNK ที่น้องก็เคยคุ้นเคยมาก่อนนะก็ต้องรู้แหละว่า หลายๆคนเนี่ยออมเลี้ยงมากับมือเลยโดยเฉพาะ member รุ่นที่2นะครับที่อยู่ในเพลง Hashire Penguin อย่างนิวอย่างระตาอะไรเอ่ยผักขมเพื่อน อยู่แก๊งน้องที่อยู่แก๊งสนิทกันเลยหรือว่า อย่างสัจจังเองก็นั่งกินปูดองด้วยกันด้วยสมัยอยู่ BNK ตั้งตี้กินปูดองกันนะครับก็ถือว่า แคปออมได้กลับมา อยู่ในสิ่งแวดล้อมเก่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าง center ที่เป็นคุณไข่เองเนี่ยแคปออมก็ออกมาชื่นชมคุณไข่มากๆว่าแบบ เคารพแล้วก็ respect คุณไข่มากๆว่าแบบคุณไข่เป็น member ที่ทำงานจริงจังมากๆนะครับจำได้แคปออมเคยพูด ในไลฟ์ไว้นะครับแคปออมชื่นชมคุณไข่มากๆนะครับก็ รู้สึกดีนะผมว่างาน General Election ครั้งที่2เนี่ยเป็นการหิวใจของออมได้เลยเพราะว่า โอ้โหไปอยู่เชียงใหม่น้องถึงแม้จะเป็นบ้านเกิดน้องอะแต่น้องก็เหงาแหละเพราะว่าเหมือนต้องไปหา เพื่อนหาน้องใหม่ๆรู้จักใหม่หมดเลย ทั้งที่น้องก็มีกลุ่มอยู่กลุ่มมีกลุ่มมีแก๊งอยู่ฝั่ง BNK แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนแบบได้ฮิวใจตัวเองเนาะได้กลับมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมเก่าๆอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ จากนั้นก็มาในงาน General Election ครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่าออม หวังไว้สูงเลยแหละ จริงๆน้องก็หวังสูงตลอดทุกอย่างทุกครั้งอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำงานอะไรมุ่งมั่นมากๆนะครับ แล้วก็ ความหวังของน้องในครั้งนี้เนี่ยแฟนคลับก็ร่วมด้วยช่วยกัน พยายามทำให้ฝันของน้องเป็นจริงให้ได้ นะครับ และก็ในที่สุด แคปออมก็มีโอกาสได้ติดเซมเบอร์สึ ในงาน General Election ครั้งที่ 3 นะครับ ได้ไป เฉิดฉายได้ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ออมก็ เหมือนแบบ ได้ทำงานด้วยได้พักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ได้ ใช้ชีวิตกับพี่ๆน้องๆที่คุ้นเคยกันนะครับ ก็จะมีแก๊งรุ่น 2 ใช่ไหมพวกมินมินจีจี้วีฟอนที่ คอยดูแลแคปออมอ่ะพี่ฉันได้มาทำงานกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งก็ดูแลออมเต็มที่เลยออมอยาก ไปเดินเที่ยวไหน น้องสี่คนนี้ก็ช่วยกันพาไปเดินเที่ยวที่ญี่ปุ่นเป็นเพื่อนตลอดนะครับ รวมถึง member หลายๆคนด้วยนะครับ ก็ช่วยให้ความอบอุ่นแคปออมเต็มที่เลยไม่ว่าเป็นรุ่น 1 หรือรุ่น 2 นะครับ รวมถึงฝั่งน้องๆ CGM ที่ติดเข้าไปด้วยเหมือนจะเป็น มามิงพิมคณิง ทุกคน ให้เกียรติแคปออมมากๆผมว่าช่วงเวลาที่แคปออมอยู่ญี่ปุ่นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แคปออมมีความสุข มากๆจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทน สิ่งดีๆ ที่แคปออมทำให้แก่วงทำให้แก่น้องๆตลอดนะ ผมรู้สึกว่า แคปออมได้สิ่งดีๆ แบบนี้ผมก็happy มากๆ แล้วก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ แล้วก็มา ในงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับ ที่ เพิ่งผ่านไป ก็ต้องบอกว่าก่อนที่ผลจะประกาศออกมา ถ้าใครได้ดูไลฟ์น้องบ่อยๆก็จะเห็นว่าแคปออมคาดหวังอยากติดเซมบัสสึมากๆ อยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลี ใช่ไหมครับ คือน้องน้องหวังหวังจริง แต่ว่าพอผลออกมาเนี่ยน้องอันดับน้องอยู่ได้ในกลุ่ม Under Girls นะครับ เท่านั้น ซึ่ง ถามว่าเสียใจไหมผมว่าน้องเสียใจบ้างแหละ แต่น้อง น้องสับสวิตช์ตัวเองเร็วมากๆนะเพราะถ้าสังเกตดีๆคือ ตอนน้องขึ้นไปพูด speech ขอบคุณ น้องไม่ได้มีน้ำตาแห่งความเสียใจอะไรเลยน้องรู้สึกภาคภูมิใจ กับสิ่งที่แฟนคลับมอบให้ แล้วนะครับน้องรู้น้องทราบดีว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้น้องติดหรือไม่ติดอะไรอย่างไรนะครับน้องก็โตแล้วอ่ะน้องก็รู้ว่าอะไรคืออะไรแล้วก็ สิ่งที่หลังจากนั้นเลยก็คือ มันก็ต้องทำงานต่อให้เต็มที่อ่ะเพราะน้องมี สิ่งที่น้องต้องรับผิดชอบอยู่ก็คือหน้าที่ของการเป็น กัปตันวง CGM48 น้องก็ต้องดูแลน้องๆต่อไป ตามหน้าที่ แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่กัปตันอย่างเดียวหน้าที่ของ พี่สาวคนหนึ่งที่ ต้องดูแลน้องๆในวง น้องสาว ตอนนี้ผมว่าแคปออมเขารักน้องทุกในวงเป็นน้องแท้ๆไปหมดแล้วล่ะ นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็มีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ของไอดอลที่ต้องสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนซึ่ง แคปออมก็เหมือนเดิมอ่ะ ในเมื่อผลมันผ่านไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้งั้นฉันก็มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่แฟนคลับของฉันต่อดีกว่านะครับก็จะเห็นว่าน้องมาไลฟ์สนุกสนานเลย นะครับรวมถึง เนี่ยงานจับมืองาน two shot ครั้งล่าสุดเนี่ย ผมว่าแบบแคปออมนี่ MVP มากๆนะผมก็นั่งดู คลิปดูอะไรที่แฟนคลับเข้าไปถ่าย one shot two shot อะไรกับออมอะแบบ โอ้สนุกมากๆอ่ะคือโอ้โหออมดูแล take care แฟนคลับของเขาดีจริงๆนะครับ ก็โอ้ชื่นชมกัปตัน คนนี้จริงๆนะครับน้องคู่ควรกับตำแหน่งกัปตันมากๆน้องอย่างที่บอกน้องมีความเป็นผู้นำสูงมากๆน้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆและน้อง ให้เกียรติทุกคนจริงๆอ่ะผมว่าสิ่งเหล่านี้ มันต้องมีอยู่ในคุณสมบัติของคนที่เป็นกัปตันจริงๆนะและน้องทำหน้าที่กัปตัน ออกมาได้ดี มากๆนะครับประทับใจ แคปออมจริงๆแล้วก็ ให้สัญญาเลยว่าจะเป็น กำลังใจให้แคปออมตลอดไปแน่นอนไม่ว่าน้องหมายถึงว่าหมดสัญญาตรงนี้น้องจะเลือกในเส้นทางไหนต่อไปก็จะติดตามน้องไปเสมอ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ